สวัสดีค่ะทุกคน คุณแม่หนิงนะคะ เออ คุณแม่หนิงอยากทำคลิป ในการพาท่องเที่ยว วันนี้จะพาไปเที่ยวชะอำก่อนนะทริปแรก ก็เราออกจากบ้านก็ประมาณ แปดโมง แล้วก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ ก็คิดว่าน่าจะไปถึงได้เวลารับประทานอาหารกลางวันเป็นมื้อแรกสำหรับการเดินทางวันนี้นะคะ ก็สถานที่แรกที่เราจะไปก็น่าจะเป็น เอ่อ มื้อกลางวันกับ ปูเนื้ออร่อยๆ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ติดตามนะคะว่าเราจะไป เอ่อ ที่ร้านไหนกัน ถึงร้านแล้วนะจ๊ะ แดดมันจะร้อนหน่อยนะ ตอนนี้มาถึงตอนมื้อกลางวันก็จะร้อนหน่อย เออ อาคารก็จะเป็นอาคารประมาณนี้ค่ะ มีรูปปูยักษ์อยู่ข้างหน้านะ ร้านปูอร่อยจ้า ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านแล้วนะคะ ที่ร้าน อันนี้ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนนะ ก็จะบรรยากาศประมาณนี้ค่ะ แน่ใจว่าปูปลอดสาร แล้วก็ น่าจะอร่อยนะ เดี๋ยวเราต้องชิมกัน แล้วก็ที่ร้านก็จะมีขาย สินค้าชุมชนด้วยนะ นะคะ แล้วก็มี หอยตลับ หอยตลับ แล้วก็มีสินค้าชุมชนนะคะ เสื้อเสื้ออะไรก็มีขาย เดี๋ยวมาดูเมนูกันนะคะ ว่าวันนี้กินอะไรกันบ้าง แต่ละจานสั่งมาเมนูคือเยอะมากค่ะ สองคน สองคนถือว่าเยอะมาก ต้องสักสี่คนนะเมนูแต่ละจาน อืม เป็นไงคะ กุ้งเป็นกุ้ง ปูเป็นปู อันนี้คือกุ้งอบเกลือ อันนี้คือกุ้งอบเกลือค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด หอยตลับ โอเค อันนี้คือปูม้านะทุกคน นี่ ปูม้า ปูม้าสดๆจากทะเล กุ้งอบเกลือ เดี๋ยวลองจิ้มดูนะ น้ำจิ้มรสเด็ดหรือเปล่า หอยตลับคือตัวใหญ่มากทุกคน มีความหอม หอมโหระพาจ้า เราอะสั่งหอยตลับโหระพานะตัวเอง น่าอร่อยมากเลย ตัวใหญ่มากบอกเลย คน น้ำจิ้มรสอร่อยมากๆ แซ่บมากๆ กุ้งเป็นกุ้งจ้า เริงล่าอยู่ในน้ำจิ้มนะจ๊ะ ปลาหมึกก็เนื้อเด้งดึงๆเลย อร่อยบอกเลย น้ำจิ้มอร่อยมาก อันนี้ก็เนื้อปูสดหวาน แนะนำที่นี่ต้องสั่งเนื้อปู สั่งปูไว้ก่อนนะจ๊ะ มาถึงหมดได้ หมึกย่างทุกคน เนื้อเป็นไง แล้วนี่เนื้อปูนะจ๊ะ ปูนะจ๊ะ อันนี้ปู อันนี้หมึก น้ำจิ้มที่นี่อร่อยมาก บอกเลย อร่อยสุดๆ ปูแอนปลาหมึก ปิดมื้อกลางวันด้วย ลูกตาลลอยแก้วจ้า เย็นๆฉ่ำๆจ้า ตาลลอยแก้วอร่อย อืม อร่อยไหม บรรยากาศในร้านเลยจ้า ทุกคนที่นี่ร้านปูอร่อยนะคะ บรรยากาศรอบๆร้าน อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ อยู่ริมริมแม่น้ำเลยอะ อยู่ตรงแหลมผักเบี้ยนะคะ ก็จะมีเรือประมง ตรงนี้ก็จะมีโซนครัว ที่นี่ปูต้องสั่งไว้ก่อนนะ ที่นี่อาหารอร่อยแล้วสดมาก นี่ค่ะ ปูอร่อย เส้นทางที่เราจะไป แล้วก็เส้นทางที่เราไปร้านอาหารเมื่อกี้ค่ะ จะเป็นเส้นทางชนบท ประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่พักนะ